เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ที่สนามหน้าสำนักงานชลประทานที่ 7 ถนนแจ้งสนิท ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายสมชายคณาประเสริฐกุล ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 เป็นประธานในพิธี กรมชลประทานปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งปี 2559 โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมงานกว่า 100 คน ด้วยปีนี้ได้เกิดสภาวะภัยแล้งเป็นบริเวณกว้าง อันเนื่องมาจากปริมาณน้ำฝนในฤดูที่ผ่านมา มีปริมาณน้อย ส่งผลให้พื้นที่ส่วนใหญ่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ซึ่งบางแห่งไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำที่เพียงพอที่จะใช้ในช่วงฤดูแล้ง รัฐบาลได้มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน ที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานราชการทุกภาคส่วน หาแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ในการนี้นายสุเทพน้อยไพโรจน์อธิบดีกรมชลประทาน จึงได้สั่งการให้หน่วยชลประทานทุกแห่งทั่วประเทศ เตรียมรถบรรทุกแจกจ่ายน้ำ โดยเฉพาะพื้นที่วิกฤตที่รัฐบาลให้การเฝ้าระวัง ตลอดจนให้เร่งรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดในทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง
ครับเนื่องจากสถานการณ์น้ำในปีนี้นะครับน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับเพราะ แต่เป็นสิ่งยืนยันจากกรมชลประทานว่าน้ำเพื่อสำหรับอุปโภคบริโภคนั้นเพียงพออย่างแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเพาะปลูก เพื่อการเกษตรนะครับก็ขอให้ใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะครับเพื่อจะให้สามารถผ่านพ้นในช่วงฤดูแล้งนี้ได้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ
ครับก็ปีนี้น้ำน้อยอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าในพื้นที่ของเรานั้นยืนยันว่าน้ำสำหรับเพื่ออุปโภคเราเพียงพออย่างแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่เพียงพอสำหรับเพื่อการเกษตรนะครับให้ไปใช้ ปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนนะครับพื้นที่เราจะมีพื้นที่เฝ้าระวังนะครับกับพื้นที่วิกฤตนะครับ พื้นที่เฝ้าระวังนะครับก็จะมีอยู่12อำเภอนะครับ และพื้นที่วิกฤตที่เริ่มเข้าสู่วิกฤตนะจะมีอยู่2อำเภอปริมาณน้ำอย่างที่เรียนนะครับในภาพรวมเนี่ยก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับก็เนื่องจากฝนเนี่ยน้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 15-20% นะครับแต่ว่าเนื่องจากช่วง ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีเราเองเนี่ยก็จะโชคดีหน่อยในมรสุมลูกสุดท้ายนะครับก็มีน้ำเข้ามาพอสมควรนะครับจังหวัดที่น่าเป็นห่วงก็จะมีอุบลจังหวัดอำนาจเจริญกับยโสธรนะครับซึ่งจะมีฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างมากนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นก็ยังอยู่ในภาวะที่สามารถ คิดว่าไม่มีปัญหานะครับของอุบลก็จะมีที่พิบูลมังสาหารนะครับที่เราเฝ้าระวังนะครับเราก็จะ ให้เจ้าหน้าที่เราไปติดตามแล้วก็ ช่วยเหลือนะครับก็มีตรงไหนที่จะเกิดวิกฤตเราจะเข้าไปดูแลทันทีครับ มาตรการการช่วยเหลือต่างๆนะครับณขณะนี้นะครับก็อันที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีทั้งเครื่องสูบน้ำรถบรรทุกน้ำนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังจะมี ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันตัวใหม่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ มี เบอร์ที่สำหรับติดต่อนะครับ ในพื้นที่ต่างๆ ทั้ง 5 จังหวัดของเราว่าสามารถติดต่อได้เบอร์อะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใดก็ตามที่ มีปัญหาให้ติดต่อเบอร์ที่เราให้ช่องทางต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะครับ
สำนักงานชลประทานที่ 7 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ 5 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร และจังหวัดนครพนม จึงได้มีการจัดพิธีปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งปี 2559 ขึ้น โดยเตรียมเครื่องสูบน้ำจำนวน 78 เครื่อง รถบรรทุกน้ำจำนวน 10 คัน นอกจากนี้ยังเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ให้พร้อมออกให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่ 32,943 ตารางกิโลเมตร ใน 60 อำเภอ 405 ตำบล ประชากรที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ทั้งสิ้นจำนวน 3.837 ล้านคน
โอกาสดี และได้เลิกที่ แห่ง